สวัสดียินดีต้อนรับคนดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เกม Opera Dynasty จ๋า มีทุนมา แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ จริงๆแล้วมันคือเครดิตที่เหลือจากการเล่นเกมเมื่อคืนนะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาปั่นเกมนี้กันนะคะ โอเปร่านะ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท จะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ ไปลุ้นกันเลยค่ะ ทรงไม่ค่อยดีขอซื้อฟีเจอร์ละกันที่ หกร้อย บาทนะคะ จะได้มา สิบ รอบหมุนฟรีค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นฟีเจอร์กันต่อนะจ๊ะ ได้ธงฟ้ามานะคะ หนึ่งธงนะคะ เพิ่มรอบหมุนฟรีหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ได้ไว้มาแถมมาด้วยอีกสามตัวนะ ธงตัวนี้คือมีประโยชน์มากๆ ธงดีมีประโยชน์มากๆนะจ๊ะ นอกจากจะแบบว่าช่วยให้เพิ่มรอบแล้วยังมีไว้อีก นี่ตอน ตอนที่เราใกล้จะหมดรอบหมุนฟรีนะ เราก็จะโชคดีเจอธงอีกแล้วนะคะ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งรอบนะคะ คูณหกไปแล้วด้วย ได้แปดสิบหก มาคูณแปดต่อเรื่อยๆนะจ๊ะ ว้าว เคมาแบบว่าเต็มหน้ากระดานเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งรอบ อ่า เจอธงแดงอีกธงหนึ่ง ธงแดงมาก็แจ๋วเลยนะคะ ได้กี่รอบเอ่ย ได้มาสองร้อยสิบหกบาทนะคะ ขอหมุนต่อละกัน ยังได้กำไรไม่เยอะ เฮ้ย ไปค่ะ อีกแปดรอบหมุนฟรีค่ะ ยาวๆกันไป รอบนี้ขอให้ได้กำไรเยอะๆ เยอะกว่ารอบแรกนะจ๊ะ รอบแรกเหมือนแบบกำไรไม่ค่อยเยอะอะ ว้าว สองร้อยสี่สิบ big win เท่าไหร่เอ่ย ธงฟ้ามาสวยๆ Big win มาอีกแล้วนะคะ รอบนี้ big win เยอะนะ Super mega win ไปแล้วจ้ะ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทนะจ๊ะ ตาเดียวเท่านั้นนะคะ คุ้มเกินคุ้ม คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ยังเหลืออีกหลายรอบนะจ๊ะ จะเจอธงอีกหรือเปล่า ว้าว ทุกคนเห็นธงไหม ธงสีแดงสองอันเลย เท่ากับว่าเราจะได้สองรอบนะคะ ตอนแรกจะหมดแล้วนะคะ เปิดมาเจอธงแดงอีก โอ้โห โชคดีอะไรขนาดนี้ เล่นเกมนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าดวงดีโชคดีมากเลยนะคะ สิบสามรอบหมุนฟรีได้มาทั้งหมดกี่บาท สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาท โอ้โห รอบนี้ได้ไปอีก สองพันแปดร้อย นะคะ กำไรเกินคุ้มเลย เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ